สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มา รู้จักบอน กันที่มันมีสีขาวแล้วก็สีเขียว เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูนะคะว่ามีบอนอะไรกันบ้าง บอนต้นนี้ก็คือเรียกว่าบอนอิเหนานะคะ อิเหนาก็คือจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งใน วรรณคดีนะคะ จะเป็นผู้ชายรูปงาม มี พระมเหสีเยอะมาก เป็นตัวละคร ตัวหนึ่ง นี่นะคะ ใบพื้นเขาก็จะเป็นสีเขียว แต่พออยู่อยู่ไปเขาก็จะมีมีเป็นสีขาวเยอะขึ้นนะคะ กระดูกก็จะเป็นสีเขียวเลยค่ะ ยิ่งพอใบ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะมีสีขาวเยอะขึ้น ก็จะกัดเป็นสีสีขาวเลย ก็ เป็นบอนใบยาวนะคะ เป็นบอนใบยาว ข้างหลังก็จะมีกระดูกนูนออกมาด้านหลังเลยค่ะ ก้านก็จะเป็นสี สีดำ กับสีเขียวนะคะ แล้วก็มีสะพานด้วย เป็นวรรณคดีนะคะ ชื่อตัวละครตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นบอนที่แบบ ทุกบ้านเนี่ยต้องมีหมดเลย เพราะเป็นบอนที่ทนแดดทนฝน ปลูกแบบไม่ต้องอยู่ในตู้ก็ปลูกได้ค่ะ แล้วก็อยู่ได้นานด้วย เขาก็จะเป็นแบบกอเลยนะคะ ต้นหนึ่งก็ จะมีแบบแตกเยอะมาก เขาก็จะมีแบบสะพานเป็นสีดำ เนี่ยถึงจะแก่แล้วแต่ ก็ ยังอยู่ได้นานใบนี่ต้นต้นนี้อยู่ประมาณสองเดือนกว่าแล้วนะคะ สองเดือนแล้วก็ยังใบนี่ยังไม่ค่อยทิ้งใบเลยค่ะ ยิ่งแบบโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเป็นสีขาวกัดสีขาวทั้งใบเลย ตอนนี้ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ มีใหญ่กว่านี้อีกค่ะ ต้นที่สองเราก็จะให้มาดู
ใน ในวรรณคดีในเรื่องพระอภัยมณีนะคะ
อยู่ใน
อันนี้ก็คือ
นางวาลีนะคะ นางวาลีก็จะ สีเขียวขาวเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะกัดสีไม่เหมือนอิเหนานะคะ เขาจะไม่มีเส้นใยเป็นเหมือนของอิเหนาเนี่ยให้ดูเปรียบเทียบกันดู เขาจะเป็นสี สีแบบเหมือน แบบเปิดเปิดป้ายป้ายอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือ นางวาลีแล้วก็จะมีสีจุดแดงๆตรงนี้ด้วย ตรงหูใบก็เป็นบอนใบยาวเหมือนกันนะคะ นางวาลีก็เป็นตัวละคร ในเรื่องพระอภัยมณีเนี่ย เเขาจะเป็นคนที่แบบรูปไม่งาม นามไม่เพาะ แต่ว่าเขามีความเฉลียวฉลาดมากในเรื่องการพูดการคิด ยิ่งโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยบอนเนี้ยเขาก็จะออกเป็นสีขาวเยอะขึ้นนะคะ ก็จะเป็นสีเป็นแบบป้ายๆมันไม่ได้เป็นเส้นใยเหมือนกับอิเหนา ค่ะ ส่วนต้นต่อมาก็คือ
เอกราชนี่ก็จะเป็นเหมือน
เอกราชไม่ได้เป็นตัวละครนะคะ
นะคะ
เอกราชก็หมายถึงความเป็นอิสระนะคะ ไม่เข้าทางรัฐใดรัฐหนึ่งก็เป็น อิสระ เขาก็จะมี เป็นบอนใบแบบเป็นรูปหัวใจเลยนะคะ เส้นใยเขาก็จะมีเป็นคล้ายๆกับอิเหนาแต่ว่า เขาจะเป็นรูปหัวใจมากกว่าของอิเหนา ก็จะมีเป็นสีเขียวกับขาวเหมือนกัน ปลายใบก็จะแหลม ยาว แล้วตรงนี้ก็มีจุดสีแดงๆเหมือนกัน นี่ตอนเล็กๆออกมาเนี่ย ตอนเล็กๆออกมานี่แทบไม่อยากจะดูเลย เพราะว่าเขาไม่มีสีขาว เขาก็จะออกเป็นสีเขียว เป็นใบ ธรรมดางี้เลยสีเขียวเลยนะคะ พออยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆโตยิ่งโตเนี่ย เขาก็ยิ่งกัดสี กัดสีเป็นสีขาว เกือบทั้งใบเลยค่ะ แล้วก็รูปเขาก็สวยด้วยเป็นหัวใจ ก้านก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ นี่คือเอกราช เส้นใยก็มาถึงข้างหลังเลย นี่ค่ะ ก็ให้เพื่อนๆมาดู ความสวยงามของบอนสามต้นที่คล้ายกันนะคะ มีเขียวขาวเป็นหลักค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบายนะคะ